สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะแนะนำวิธีการฝากและถอนเหรียญบน Binance ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ จัดทำขึ้นเพื่อนำเสนอข้อมูลนะครับไม่ได้เป็นการเชิญชวนซื้อขายสินทรัพย์ หรือว่าแนะนำการลงทุนแต่อย่างใด ผู้ลงทุนควรศึกษาความเสี่ยงและตัดสินใจด้วยตัวท่านเองครับสำหรับกระเป๋าเงิน Wallet นะครับ ก่อนฝากถอนเนี่ยเราทุกคนจะมี address นะครับ ซึ่ง address เนี่ยเปรียบเสมือนเลขบัญชีนะครับ ซึ่งเป็นชุดรหัสตัวอักษรและตัวเลขนะครับ เอามาผสมกันนะครับ ทั้งตัวใหญ่และตัวเล็ก โดย network ที่เราทำธุรกรรมเนี่ยปัจจุบันที่ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมีประมาณห้า network นะครับ ซึ่งจริงๆมันมีเยอะกว่านี้มากนะครับ network ตัวแรกนั่นก็เป็น บี พี ทู นะครับ หรือว่าเป็น Binance Chain นะครับ ที่ใช้โอนเหรียญจาก Binance ซึ่งอยู่บน Binance Chain เช่น บี เอ็น บี บี ยู เอส ดี และเหรียญอื่นๆนะครับ บี พี ทเวนตี้ หรือว่า Binance Smart Chain ก็จะเป็นเหรียญที่เป็น Project DeFi ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บี ยู เอส ดี ดี ไอ ดี ไอ เพื่อโอนไป Smart Chain ในการทำ Provide Liquidity นะครับ อี อาร์ ซี ทเวนตี้ ที่เราคุ้นเคยนะครับ เป็น Network ที่ Ethereum ใช้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญพวก ยู เอส ดี ที Ethereum Alpha อื่นๆมากมายนะครับ แล้วก็ Omni เป็น Network ของ Bitcoin แล้วก็ ที อาร์ ซี ทเวนตี้ เป็นของ Tron Network นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับ การฝากเหรียญนะครับ โดยตัวอย่างเนี่ยจะเป็นการโอนเหรียญ ยู เอส ดี ที จาก Bitkub ไป Binance เข้ามาที่หน้า Wallet จากนั้นเข้าไปที่ Deposit นะครับ จากนั้นกดเลือกเหรียญที่เราต้องการฝากนะครับ จากตัวอย่างจะเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ จากนั้นให้เราเลือก Network เป็น อี อาร์ ซี ทเวนตี้ นะครับ สังเกตง่ายๆจะขึ้นด้วยขึ้นต้นด้วย ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ก็ทำการ copy address นะครับ หรือว่าจะ save คิว อาร์ code ก็ได้นะครับ จากนั้นเข้าไปที่แอป Bitkub นะครับ ทำการเลือกเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ กดถอน จากนั้นใส่ที่อยู่นะครับ แล้วก็กดวางลงไปนะครับ แล้วใส่จำนวนครับ ใน Bitkub เนี่ยจะกำหนดขั้นต่ำไว้ที่ สามสิบหก ยู เอส ดี ที นะครับ ก็ใส่ไป สามสิบหก ยู เอส ดี ที นะครับ ค่าธรรมเนียมปัจจุบันอยู่ที่ เก้า ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วทำการใส่ Google Authentication นะครับ เมื่อเรากด Withdraw เนี่ย ทาง Bitkub ก็จะทำการโอนเหรียญนะครับ เราสามารถเช็ค ยู เอ็กซ์ ไอ ดี ที่ที่การทำธุรกรรมได้นะครับ ทั้งนี้นั้นเนี่ย เวลาในการทำธุรกรรมเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนและปริมาณการทำธุรกรรม แล้วก็ค่าแก๊สในช่วงนั้นนะครับ ต่อไปมาดูการถอนนะครับ โดยตัวอย่างเนี่ยจะเป็นการโอนเหรียญ บี เอ็น บี นะครับ จาก Binance เป็น Trust Wallet ขั้นตอนแรกนะครับ เข้ามาที่ Trust Wallet จากนั้นเลือก Smart Chain นะครับ กด Receive จะเห็นได้ว่า จะขึ้นต้นเหมือน Ethereum Network นะครับ ก็คือเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับสำหรับ บี เอส ซี หรือ บี พี ยี่สิบ นะครับสำหรับ บี พี ทู เนี่ยจะขึ้นต้นด้วย บี เอ็น บี นะครับ แล้วก็จะต้องใส่ Memo ด้วยนะครับ แต่รอบนี้ผมจะใช้ บี เอส ซี Smart Chain ก่อนนะครับ ก็ทำการ Copy Address นะครับ จากนั้นเข้าไปที่แอป Binance กดไปที่ Wallet นะครับ แล้ว Withdraw นะครับ กดเหรียญ บี เอ็น บี นะครับ จากนั้นก็ใส่ address นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยผมได้ใส่ บี เอ็น บี Smart Chain เอาไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะกด address ไว้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการใส่เนี่ยก็เข้าไปที่ Home นะครับ จากนั้นไปที่ Profile นะครับ เข้าไปที่ Setting จากนั้นก็กด Withdraw address นะครับ ก็จะมีให้ใส่ whitelist นะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดในการใส่ address นะครับ ซึ่งตรงนี้จะช่วยได้มากนะครับ เพราะว่าหากเราใส่ address ผิดเนี่ย เหรียญของเราก็จะหายไปเลยนะครับ จากนั้นก็เข้าไปเหมือนเดิมนะ บี เอ็น บี นะครับ เลือก address เป็น บี เอ็น บี Smart Chain นะครับ บี เอ็น บี ยี่สิบ นะครับ จากนั้นก็ใส่จำนวนนะครับ ขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ใส่ไปยกตัวอย่างนะครับ แปดสิบ transaction transaction fee ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง บี เอ็น บี นะครับ ก็กด withdraw นะครับ จากนั้นก็กด confirm นะครับ แล้วก็จะมีให้ใส่อีเมล แล้วก็เบอร์โทรรหัส เอส เอ็ม เอส นะครับ จากโทรศัพท์ แล้วก็จะเป็น Google Authentication นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่ขอกล่าวถึงนะครับ ซึ่งจะทำเวลาทำในเวลา หกสิบ วินาทีนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ ยังไงก็รบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับผมได้แปะลิงก์สมัคร Binance ไว้ด้านล่างนะครับ เป็นส่วนลดรวมกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็ได้แปะกลุ่มนะครับหมาป่าล่าคริปโตไว้ด้านล่างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องคริปโตนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ